คณิต2นะครับปี 68 เป็นข้อที่ 14 นะฮะข้อนี้เป็นเรื่องของสถิติมาอ่านโจทย์กันนะครับเขาบอกว่าถ้าคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนจำนวน 10 คนเป็นดังนี้นะฮะแล้วข้อมูลชุดนี้มีลักษณะการกระจายแบบใด จริงๆข้อนี้มันไม่ยากนะครับน้องๆแต่ว่ามันเป็นความรู้ตอนต้นๆก็เลยคิดว่าหลายคนอาจจะแบบ ลืมไปแล้วแล้วพอเขาถามเนี่ยสมมาตรเบ้ซ้ายเบ้ขวามันจะตกใจว่าเอ้ยฉันจำไม่ได้เลยใช่ไหม งั้นเดี๋ยวครูก๊อบจะทวนให้ว่าสมมาตรเบ้ซ้ายเบ้ขวามันเป็นยังไงนะครับ อย่างแรกเลยเขาถามว่าข้อใดถูกนะครับครูก๊อบยังไม่ได้ดูช้อยนะไม่ดูละเอียด <coughs> เราต้องสังเกตก่อนนะครับน้องๆว่าเวลาเขาให้ข้อมูลมา5ตัว10ตัว20ตัวอย่างแรกเลยคือสังเกตลักษณะของข้อมูลว่าเรียงลำดับหรือยัง นะฮะถ้ายังไม่เรียงลำดับให้เรียงซะเรียงจากน้อยไปมากนะครับมันอันตรายมากถ้าเราทำโดยไม่ดูนะครับเพราะฉะนั้นให้สังเกตก่อนว่าเรียงลำดับแล้วหรือยังซึ่งข้อนี้เรียงมาแล้ว นะฮะก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ทีนี้เรามาทบทวนความรู้กันก่อนนะครับว่าข้อมูลมันมีการกระจายแบบใดเนี่ยเขาดูยังไงบ้าง นะในหัวข้อนี้ก็คือเรียกว่าเรื่องของการกระจาย อาจจะอธิบายนานนิดนึงนะครับเพราะว่าทบทวนให้หลายๆคนที่ลืมไปแล้วด้วยนะใครเข้าใจอยู่แล้วสกิปไปตรงกลางๆเลยก็ได้นะครับไปดูเฉลยเลย <coughs> คือการกระจายของข้อมูลเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เกี่ยวข้องอยู่3ค่าตามช้อยที่เขาบอก อย่างแรกเลยก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับก็คือ สัญลักษณ์คือตัวมิวนะสมัยก่อนเขาใช้ x bar ใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้เขาใช้ตัวมิวเขาเรียกว่า ค่าเฉลี่ยเลขคณิตซึ่งค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยหาไม่ยากนะครับค่าเฉลี่ยเลขคณิตสูตรไม่ยากเลย ก็คือมิวนะฮะจะเท่ากับ ผลรวมของข้อมูลทั้งหมด นะให้เอาข้อมูลทั้งหมดมารวมกันแล้วหารด้วย จำนวนข้อมูล อย่างข้อนี้ ข้อมูลมีกี่ตัวล่ะข้อมูลมี10ตัวก็หารด้วย10นะครับข้างบนก็คือผลบวก หรือที่เขาใช้สัญลักษณ์ว่าซิกมาแปลว่าผลบวกนะซิกมาของ xi หารด้วยจำนวนข้อมูล n ก็เดี๋ยวเรามาคำนวณกัน อันที่2นะครับข้อมูลชนิดที่2ที่เขาพูดถึงคือค่ามัธยฐานนะมัธยฐานคืออะไรมัธยฐานเนี่ยภาษาอังกฤษเขาว่าใช้คำว่า median นะฮะซึ่งย่อว่า me นะ median นะครับค่ามัธยฐาน มัธยฐานเนี่ยมันหมายถึงค่ากึ่งกลางนะครับก็คือข้อมูลน้องๆอ่านดีๆนะตั้งใจอ่านนะมันคือข้อมูล ตัวใดตัวหนึ่งหรือไม่ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ นะครับสำคัญตรงนี้ข้อมูลที่อยู่ กึ่งกลาง นะสำคัญคือคำว่ากึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมด นะครับ แต่มันมีลักษณะอย่างนี้ครับมันอยู่กึ่งกลางของข้อมูลทั้งหมดที่จัดลำดับแล้ว นะฮะแปลว่าเนี่ย เรียงลำดับแล้ว ถ้าเราไม่เรียงลำดับเราอย่าเพิ่งบอกว่าตัวกลางคือใคร นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆต้องเรียงลำดับนี่แหละมันอันตรายตรงนี้ บางคนเห็นข้อมูลปั๊บกระโดดใส่เลยจับตัวตรงกลางมาเป็นมีเดียนผิดเลยเพราะไม่ได้เรียงต้องเรียงการเรียงเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้บังคับว่าเรียงจากน้อยไปมากหรือมากไปน้อยได้ทั้งคู่แต่ส่วนใหญ่นิยมเรียงยังไงฮะ เรียงจากน้อยไปมากถูกไหม โอเคนะต่อมา ข้อมูลตัวที่3เขาเรียกว่าฐานนิยมใช่ไหมเนี่ยเขาเรียกตรงนี้มันจะมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับแล้วก็มัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมเนี่ย3ตัวที่เขาอยากให้เราหา นะครับ ฐานนิยมคืออะไร ภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่าโหมดนะครับหรือย่อว่า MO นะฮะโหมดก็คือ ฐานนิยมความหมายของฐานนิยมคืออะไรครับ นะก็คือข้อมูลตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่ นะฮะมี การซ้ำ มากที่สุดใช้ภาษาชาวบ้านคือซ้ำมากที่สุด นะครับ ซึ่งโหมดเนี่ยหรือฐานนิยมเนี่ยมันจะต้องมีตัวซ้ำๆๆๆๆกันเยอะๆถึงจะนับว่าตัวนั้นเป็นโหมด เพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลข้อไหนข้อมูลชุดไหนที่ไม่มีข้อมูลอะไรซ้ำกันเลยแปลว่าไม่มีฐานนิยมก็ได้นะ แต่อย่างข้อนี้มีแน่ๆนะครับ ข้อมูลที่มีการซ้ำกันมากที่สุดในภาษาที่มันเป็นศัพท์ทางสถิติเขาเรียกว่าความถี่สูงสุด นะครับก็คือความถี่เนี่ย ต้องมากที่สุดเขาถึงจะเรียกว่าตัวนั้นเป็นโหมด นะข้อสังเกตก็คืออะไรรู้ไหม ตัวฐานนิยมเนี่ยมันจะต้องเป็นข้อมูลตัวที่ซ้ำๆกันเพราะฉะนั้นค่าฐานนิยมเนี่ย จะต้องมีค่าตรงกับข้อมูลตัวใดตัวหนึ่งเสมอ นะฮะฐานนิยมไม่ใช่อยู่ดีๆก็นึกขึ้นมาเองนะครับไม่ใช่การบวกกันหาร2นะครับ ฐานนิยมคือจะต้องตรงกับข้อมูลตัวใดตัวหนึ่งเสมอเพราะมันมีความถี่ซ้ำกันเยอะสุด ส่วนค่ามัธยฐานเนี่ย มันอาจจะเป็นค่าตรงกลางที่ไม่โดนเลขอะไรเลย <laughs> ถ้ามันไม่โดนเลขอะไรเลยแล้วให้จับบวกกันหาร2นะครับจับคู่กลางนะครับมันก็อาจจะไม่ตรงกับข้อมูลใดเลยก็ได้ เป็นข้อมูลที่คำนวณขึ้นมา ในทำนองเดียวกันเนี่ยค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย ก็อาจจะ ไม่ตรงกับข้อมูลตัวใดเลยก็ได้แต่จะเป็นค่าที่อยู่ระหว่างค่าที่น้อยสุดกับมากสุด นะครับ ข้อมูลทั้ง3ตัวนี้ค่าทั้ง3ค่านี้เขาเรียกว่าค่ากลางน้องๆจำไว้นะ3ตัวนี้เขาเรียกรวมๆว่าค่ากลางทางสถิติ นะครับค่ากลางคำว่ากลางไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ตรงกลางแต่หมายถึงว่าเป็นตัวแทนของข้อมูลชุดนั้นๆนะครับค่ากลางคือตัวแทนของข้อมูลชุดนั้นๆเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกค่ากลางที่เหมาะสมนะฮะว่าข้อมูลชุดไหนควรจะใช้ค่ากลางแบบไหน โอเคนะ ยังไม่ลงลึกกว่านี้นะครับสรุปก็คือน้องๆจะต้องรู้จักว่าข้อมูลทั้ง3ตัวนี้มีความหมายว่าอะไรบ้างก่อนนะฮะก็สรุปคือ mean median mode 3ตัวนี้ที่สำคัญโอเคไหม ทีนี้ในการกระจายของข้อมูลเนี่ยเราเอาข้อมูลทั้งหมดมาพลอตกราฟ เอาละนะ ถ้าสมมุติว่าเราพลอตกราฟแล้วข้อมูลมีลักษณะอย่างนี้ ค่อยๆดูนะถ้าข้อมูลมันมีลักษณะอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้เนี่ยคืออะไรแกนตั้งคือความถี่แกนนอนคือข้อมูล นะฮะฉะนั้นตรงที่มันสูงที่สุดเนี่ยมันคือข้อมูลที่มีการซ้ำกันมากที่สุดถูกไหม ซ้ำกันมากที่สุดความถี่มันถึงได้พีคขึ้นมาเนี่ยกระโดดขึ้นมาขนาดนี้ ตรงเนี้ยมันคือข้อมูลที่มีการซ้ำเยอะที่สุดดังนั้นตำแหน่งนี้มันควรจะเป็นใคร มันควรจะเป็นตำแหน่งที่มีความนิยมสูงสุด นะไอ้เจ้าสูงสุดตัวเนี้ยเขาก็เลยเรียกว่าโหมด ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งของโหมดนั่นเองโอเคไหม หนึ่งตัวแล้วนะต่อมา ถ้าข้อมูล นะฮะที่อยู่ตำแหน่งกึ่งกลาง ข้อมูลตัวนั้นยังคงอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางไม่ว่ามันจะเทไปทางไหนก็ตามเราต้องหาข้อมูลตำแหน่งกึ่งกลางมาให้ได้มันจะไม่ขยับซ้ายไม่ขยับขวา ข้อมูลกึ่งกลางเราเรียกว่าค่าของ มัธยฐาน มัธยฐานหรือมีเดียนก็เลยอยู่ตรงกลาง โอเคไหมฮะ ลักษณะการกระจายแบบนี้นะ โหมดจะอยู่ขวาสุด ตรงกลางจะเป็น median คือ fix ไว้แล้วเพราะฉะนั้นเหลืออีกตัวหนึ่งคือใคร median ไม่ใช่ <laughs> mean นะฮะ mean ก็คือแค่ค่าเฉลี่ยเลขคณิตนี่เรียกว่า mean มันก็ต้องมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะของชุดข้อมูลเมื่อคำนวณแล้วมันจะออกมาเป็นลักษณะนี้โอเคไหม ดังนั้นการเรียงลำดับข้อมูลอย่างนี้เขาเรียกว่า mean น้อยกว่า median median น้อยกว่าโหมดและกราฟมันจะมีทรงลักษณะนี้น้องๆครับ เราต้องคำนวณค่าทั้ง 3 แล้วเปรียบเทียบกัน นะ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว mean น้อยกว่า median median น้อยกว่า mode แปลว่าอะไร ลักษณะการกระจายแบบนี้เขาเรียกว่าเบ้ ซ้าย จำ ลักษณะการกระจายแบบนี้เขาเรียกว่าเบ้ซ้าย ใช่ มันจะขัดความรู้สึก กราฟที่นูนทางขวาเนี่ยเขาเรียกเบ้ซ้ายนี่นะ เนี่ยเขาเรียกเบ้ซ้ายจำไว้นะครับน้องๆจำว่าอะไรจำว่ามันขัดความรู้สึก ถ้าน้องๆรู้สึกมันเหมือนเบ้ขวา จริงๆแล้วเขาเรียกว่ากราฟเบ้ซ้าย ดังนั้นน้องๆต้องหาข้อมูลทั้ง3ตัวนี้มา แล้วมาเปรียบเทียบกันว่าเป็นฟอร์มนี้ไหม ถ้าไม่เป็นดูต่อครับ ถ้ามันมานูนเอาฝั่งซ้ายล่ะ ถ้ามันมานูนเอาฝั่งซ้าย เราจะเรียกข้อมูลลักษณะนี้ว่าเบ้ขวา ถูกปะ เมื่อกี้มันเบนทางฝั่งขวาเราเรียกเบ้ซ้าย ถ้ามันนูนทางซ้ายเราเรียกว่าเบ้ขวา ไม่ว่าใครจะเรียกยังไงครูก็จำแค่นี้พอ ข้อมูลอะไรที่อยู่ตรงกลางเสมอนะจำได้ไหม กลาง กลาง กึ่งกลาง มีเดียน ข้อมูลอะไรที่อยู่ตรงมีค่านิยมสูงสุดตรงนี้ ก็คือฐานนิยม นั่นคือโหมด ดังนั้นค่าที่เหลือจะต้องอยู่อีกข้างหนึ่งของมีเดียน ก็คืออะไรฮะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต เพราะอะไร เพราะมีเดียนต้องอยู่ตรงกลางไงครับน้องๆ มีเดียนต้องอยู่ตรงกลาง มัธยฐานเนี่ยต้องอยู่ตรงกลาง ดังนั้นถ้าโหมดอยู่ข้างหนึ่ง มีนต้องอยู่อีกข้างหนึ่ง ลักษณะข้อมูลแบบนี้เนี่ยก็คือฐานนิยมจะน้อยกว่ามัธยฐาน มัธยฐานจะน้อยกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิต เจอกราฟแบบนี้เราจะเรียกว่าข้อมูลมีลักษณะเบ้ขวา โอเคไหม นะฮะประมาณนี้นะ สุดท้ายข้อมูลตัวตรงกลางเนี่ยนะครับ มันก็คือถ้าเราคำนวณแล้วมันออกมาเป็นกราฟที่มันสูงตรงกลางพอดี อะไรอะไรมันก็จะมากองอยู่ตรงกลาง นั่นคือ mean median mode จะอยู่ตรงกลาง ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะ ตัวที่มีความโดดเด่นเฉพาะ เขาเรียกการแจกแจงแบบปกติ นะฮะ ข้อนี้เขาเรียกรูปนี้ว่าการแจกแจงแบบปกติ ซึ่งจะถูกแยกเรียนไปอีกบทหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องของการแจกแจงปกติ มีพื้นที่ใต้กราฟเป็นความน่าจะเป็น โอเคไหมฮะ โอเค ทีนี้เราจะตอบได้ยังไงว่าข้อนี้มีนเท่าไหร่อ่ะ เราจะตอบได้ยังไงว่าเบ้ซ้ายหรือเบ้ขวา สรุปน้องๆต้องทำอะไร ต้องหาค่าของค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน ฐานนิยม โอเคนะ อ่ะ เริ่มต้นนะฮะ เริ่มต้นครูก๊อบจะเอาความรู้ตรงนี้ไปแปะไว้ข้างๆก่อน นะครับ แปะไว้ตรงนี้นะ พอเข้าใจแล้วเนาะใครที่ลืมไปแล้วนี่ถือว่าได้ทำการทบทวนอย่างละเอียดแล้วนะครับ ดังนั้นเรามาเริ่มกันที่ค่าที่ 1 ก็คืออะไรฮะค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะครับ mean นะค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับอะไรนะจำสั้นๆง่ายๆว่าผลรวมหารด้วยจำนวน นะฮะเท่ากับผลรวมหารด้วยจำนวน ซึ่ง ผลรวมเนี่ยน้องๆก็ไปรวมนะฮะวิธีการรวมข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยน้องๆใช้วิธีการจับกลุ่ม เขาห้ามเอาเครื่องคิดเลขเข้าใช่ไหม <laughs> มาช่วยกันนับผลรวมครับนับอย่างนี้นะ อ่ะครูก๊อบก็จะมองตัวเลขที่คล้ายๆกันเช่น40 40 45เนี่ย รวมกันได้125ถูกไหม125บวกอีก35เป็นเท่าไหร่ครับ160ถูกไหมฮะอ่ะเก็บไว้ก่อน ถัดมา75บวกกับ85อ่ะเอา5ตัวนี้ไปบวกกับตัวนี้เป็น90ใช่ไหม90บวก70ก็160เหมือนกัน60มี3ตัวรวมกันก็ได้180แล้วก็52นะฮะแล้วก็เอาแต่ละอันเนี่ยบวกกันซึ่ง160บวกกันเนี่ยมันได้320ถูกปะ160บวก160ได้320บวกอีก180 8บวก2ได้10ทด1เป็น5 500ไปบวกกับ อีก52อ่ะสรุปคือ552เข้าใจไหมบวกอย่างนี้นะ พอเราได้ผลรวมเป็น52 55 552หารด้วยจำนวนข้อมูลโจทย์เนี่ยเขาบอกมาแล้วข้อมูลมี10ตัวบางคนก็นับเอานับก็ได้ ข้อมูลมี10ตัวนะครับน้องๆก็หารก็ปัดจุดทีหนึ่งมันก็จะได้เท่ากับ 55.2 โอเคไหมอ่ะส่วนที่ยากที่สุดผ่านไปแล้ว นะครับ ถัดมาครูก๊อบก็จะมาหาข้อมูลของมีเดียนตอนนี้น้องๆดูนะการหามีเดียนเนี่ยอย่าเพิ่งหาข้อมูล นะฮะ เราต้องหาข้อมูลตำแหน่งกึ่งกลางก่อนหาว่าตำแหน่งกึ่งกลางเนี่ยคือข้อมูลตำแหน่งที่เท่าไหร่ ทันไหม ข้อมูลตำแหน่งกึ่งกลางคือตำแหน่งที่เท่าไหร่อ่ะปกติเนี่ยถ้าเราจะหาตำแหน่งกึ่งกลางเช่นอ่ะอย่างสมมติ1 2 3 4 5มี5ตัวกึ่งกลางคือตรงนี้ถูกไหมเขาเรียกว่าตัวที่3พอดีก็เอาตัวนี้ไปตอบ แต่ถ้ามันมี6ตัวล่ะ กึ่งกลางมันคือตรงนี้มันไม่ตรงกับใครเลย ก็ให้เอาข้อมูลคู่กลางเนี่ยคือ A กับ B เนี่ยบวกกันแล้วหาร2โอเคไหมฮะแต่สำคัญคือน้องๆต้องหาก่อนว่ากึ่งกลางมันคือตำแหน่งที่เท่าไหร่ไปดูกันนะครับ อย่างข้อมูลชุดนี้มันมี10ตัว นะมันมี10ตัวแสดงว่ากึ่งกลางก็อยู่ตรงระหว่างอะไรฮะครูก๊อบก็นับ1 2 3 4 5ข้างขวาครับ1 2 3 4 5แบ่งกลางคือตรงนี้ซ้ายมี5ตัวขวามี5ตัวถูกไหมฮะ มันไม่พอดีกัน ดังนั้นข้อมูลกึ่งกลางที่จะเป็น median จริงๆเนี่ยนะ median ของเราต้องเอา52บวก60แล้วหาร2นะครับนั่นคือตำแหน่งกึ่งกลางคือข้อมูลตัวที่6ตัวที่ 5.5 โทษทีฮะเขาเรียกว่าตัวที่ 5.5 แล้วก็คือการเอาคู่กลางเนี่ยมาบวกกันหาร2ทันไหมฮะ นะบวกกันหาร2ได้เท่าไหร่ตัวนี้แหละเราเรียกว่ามีเดียนนะครับหรือมัธยฐาน อ่ะได้เท่าไหร่ครับ เอา2ไปหาร60เหลือ30หารตัวนี้ เหลือ26 30บวก26เป็น56บางคนอาจจะนึกเถียงในใจว่าสอนแบบนี้ก็ตัดเลขกันผิดพอดี <laughs> เอาละเอียดเนาะ60บวก52มันได้112ใช่ไหมแล้วหาร2แล้วก็เอา2ตัด2 50เหลือเศษ1ทดไปเป็น12 2 6 12นะครับจริงๆแล้วการตัดเลขตรงนี้มัน มีขั้นตอนข้างในนะที่ต้องดึงตัวร่วมก่อนแล้วค่อยตัดนะครับ แต่ถ้าจะบวกกันแล้วหาร2นี้ก็ได้ อ่ะข้างบนนี้เรียกว่าตำแหน่ง มาดูกันนะ ข้างบนนี้เรียกว่าตำแหน่งตำแหน่งของมัธยฐานคือ5ตำแหน่งที่ 5.5 แต่ข้อมูลข้างล่างอันนี้คือข้อมูล นะฮะอันนี้คือค่าของข้อมูล เขาเรียกว่า56ดังนั้น ตำแหน่งของข้อมูลเนี่ยมันมีสูตรการหาแบบเร็วๆก็คืออะไรรู้ไหม เอาจำนวนข้อมูลบวก1และหาร2ฟังอีกทีหนึ่ง ตำแหน่งกึ่งกลางข้อมูลไม่ว่าน้องๆจะมีข้อมูลกี่ร้อยกี่พันตัว เอามาบวก1และหาร2นะครับอย่างเช่นข้อนี้เนี่ยมีข้อมูล10ตัวบวก1และหาร2ตำแหน่งของข้อมูลก็เลยเป็นตัวที่11ส่วน2หรือ 5.5 นั่นเอง เมื่อเราพบว่ามันเป็นข้อมูลตัวที่ 5.5 เพราะฉะนั้นค่าของมีเดียนก็คือให้เอาตัวที่5กับตัวที่6บวกกันหาร2นะฮะซึ่งมันได้112หาร2เราก็เลยตอบ56เก็บไว้นะ นี่คือมีเดียนนะครับตัวที่2สุดท้ายนะครับข้อมูลตัวที่3คือโหมดหรือฐานนิยม นะฐานนิยมเนี่ยมันคือข้อมูลไม่ใช่นิยาม <laughs> ฐานนิยมเนี่ยมันคือข้อมูลที่มีการซ้ำกันมากที่สุดคือใครฮะ เลขอะไรที่ซ้ำกันมากที่สุดในนี้คำตอบคือเลข60นะเลข60เพราะฉะนั้นน้องๆจะได้แล้วนะครับได้แล้ว3ตัวว่า ค่ามีนค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น 55.2 ค่ามัธยฐานตัวที่อยู่ตรงกึ่งกลางคือ56แล้วก็ค่าโหมดคือ60ใครน้อยสุด ใครน้อยสุด 55.2 น้อยที่สุดใช่ไหมอ่ะเรียง 55.2 ดูนะ 55.2 น้อยกว่า 56 56 น้อยกว่า 60 นี่คือ median นี่คือโหมด แล้วก็นี่คือ mean แล้วก็เลยเรียงเป็น mean median mode นะครับ อันนี้คือเรียงลำดับ เพราะฉะนั้นน้องๆได้ mean median mode น้องๆก็ไปเทียบกับความรู้เดิมที่เรามีว่า mean median mode มันตรงกับรูปที่ 3 ใช่ไหม ตรงกับรูปนี้ ก็แปลว่ากราฟข้อนี้เบ้ซ้าย การกระจายของข้อนี้มีลักษณะการเบ้ทางซ้าย ตอบช้อยที่ 3 นั่นเองครับ โอเคไหม เคลียร์แล้วนะ ข้อนี้นะ ให้หมดทุกอย่างเลย บอกความรู้หมดเลยว่า mean median mode คืออะไร เบ้ซ้ายเบ้ขวามาตรฐานปกติเป็นยังไง บอกหมดแล้วนะฮะ ก็ลองทบทวนแล้วก็ทำซ้ำอีกสักรอบหนึ่ง อันนี้เคยออกแต่นานๆออกทีหนึ่ง แต่ก็จำเอาไว้มันก็ได้คะแนนไม่ยากโอเคนะครับ ใครมีคำถามสงสัยอะไรตรงไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ บางคนเข้ามาดูแบบเอ๊ะ บางจุดมันไม่จำเป็นต้องอธิบายเลย ทำไมครูก๊อบถึงต้องอธิบายละเอียดขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อสอบคณิต2ครูก๊อบจะบอกให้ว่า ในข้อสอบคณิต2คนที่สอบคณิต2อาจจะแบบไม่ใช่คนที่เก่งคณิตเลย อาจจะลืมหมดแล้วก็ได้นะครับ อย่างเช่นบางครั้งเนี่ย ไม่รู้จักสัญลักษณ์ซิกมาด้วยซ้ำครูก๊อบเลยต้องเปลี่ยนคำว่าซิกมาเป็นผลรวม นะแล้วก็หารด้วยจำนวนมันน่าจะเข้าใจง่ายกว่า อันนี้เพื่อให้น้องๆที่เขายังไม่ได้ทบทวนได้ทบทวนได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เก่งๆอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ สามารถดูกระโดดกระโดดได้นะให้เห็นแนวคิดก็พอโอเคนะครับ ก็ฝากไว้นะ ข้อไหนง่ายฝึกให้ชำนาญนะ ข้อไหนยากฝึกให้ทำได้ให้ไม่กลัวนะเวลาเจอข้อสอบจะได้มีอะไรมีความรู้มีความคิดอะไรไปแก้ปัญหาในห้องสอบได้นะครับ มีข้อสงสัยไงคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ ข้อนี้ก็คงประมาณนี้แหละ <laughs> ใช้เวลาเยอะละ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาดูนะครับ และติดตามดูข้ออื่นๆด้วยนะครับ ข้อนี้จบแล้ว สวัสดีครับ